สวัสดีครับ มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับหมูเนี่ยแยกหม้อครับราคา20บาทครับ อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ครับ ชามละ20บาทครับ นี่ครับบรรยากาศรอสามแยกครับ แถวใกล้โรงเลื่อยครับ ในเมืองกาฬสินธุ์ครับ ใกล้ๆวัดเหนือครับ เพิ่นอยู่อำเภอห้วยเม็กครับเขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมแล้วเรามาเปิดที่นี่ครับ อันนี้มาบ่ได้มาแต่เช้าโพดครับมันก็เลย บ่มีเครื่องครบปานใดครับครับ เห็นเพิ่นเว้าจั่งซั้นล่ะครับธรรมดามันสิมีตับพร้อมครับ ตับเนี่ยตับ อันนี้นี่ลูกชิ้นหยังครับพี่ครับลูกชิ้น
ชิ้นหมูครับผม
ชิ้นหมูเนาะ
ครับ
อ๋อ
ได้ละ ครับ
เอาเนี่ยครับ
ผมเล็กเนี่ยน้ำใสนะครับ
ผมครับผมเส้นเล็ก เนี่ยน้ำใสครับ ผมสั่งครับ ลูกค้าเขามากินหลายครับ งานมาได้ครับมีแต่ลูกค้าครับ <laughs> เขามากินร้านเพิ่นครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องดื่มขายพร้อมกับพวกเครื่องดื่มเอส ครับ ถ้วยละ20บาทครับ ลองมากินเบิ่งครับว่ามันสิแซ่บบ่ผมก็ลองมากินเบิ่งครับ
ต้องร่องครับต้องร่อง
ครับแม่นครับ <laughs> ลองเบิ่งผมกินหลายร้านนะพี่ครับเพราะร้านทางผมก็กินอยู่ครับถ้วยละ15บาทครับ มันแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่หรอวะ เปิดได้โดนแล้วบ่ครับพี่
มื้อแรกครับ
โอ้มื้อนี้มื้อแรกก็ได้ครับ เพิ่นว่ามันเปิดตั้งแต่มื้อแรกครับมื้อนี้แหมก็จะเปิดใหม่ตัวนี้ <laughs> ปรากฏว่าขี่รถผ่านมาแถวนี้ครับผมก็เลย
พ่อขายก็ไม่อย่าง
มาซื้อกินลองมึงครับ ครับ
ก็เป็นเส้นในพี่วะนะ ไม่เป็นเส้นในพี่วะนะ พี่เล็กเนื้อนะครับ
ครับผม
ปกติมีเนื้อเปื่อยน้ำครับมีเนื้อเปื่อยกับตับ
อ๋อครับอ๋อ
อันนี้ ของหมด
ครับ ครับ
ฮะ เนาะ
เปิดครั้งแรกนี่ หมานมาครับคนมากินหลายป่ะพี่
นี่ครับมือนี่ครับถือว่ามาเรื่อยๆอยู่ครับ
อ๋อครับ คนสิหลายช่วงเที่ยงป่ะ
ครับแม่ครับ5 โมงฮอดบ่ายนะครับ
โอ้ ครับ
มาได้แล้วครับผม
ครับผมโอเคครับ ตั้งนี้ก็ได้พี่ตั้งนี้ก็ได้ครับ
ได้นั่งนี่เลย
ครับผม ครับลองชิมเบิ่งผักก็คือ
ที่บริการเองนะครับผม
บริการตัวเองครับ ต้มผักครับ พวกผักบริการตัวเองครับเนี่ย แล้ว นี่หอมเปรย์หอมหยังนี่
คุณเลยน้ำ
<laughs> อ๋อ เจ้าของร้านมันบอกว่าซิมก่อนปรุงว่าซั่นครับผม <laughs> จะถือใจลูกค้าครับ โอเคครับเฮ็ดตามเจ้าของร้านว่าครับ พี่เดี๋ยวตีนี่เฮาขอน้ำซุปจักหน่อยได้บ่พี่เดี๋ยวไว้พี่
ได้ครับเพิ่มสุดก็ได้
ครับผมบ่
เนี่ยเพิ่มครับ
ครับเพราะว่าครับผม เอาเป็นซุปด้วย ครับเป็นว่ามันเป็น ก๋วยเตี๋ยวปรุงแล้วครับแบบว่าต้องใส่สิเพิ่นสิใส่เครื่องไว้แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยบอกเฮาซิมก่อนซั่นก่อนสิปรุงเครื่องว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาหยังเอาน้ำแข็งบ่ เอสเอาเอสเอาเอส น้ำแข็งแก้ว เอาเจ้าเก้าจิตมา
ว้าใส่ได้อยู่ครับแซ่บอยู่
เปิดได้ว่าเห็นบ่เปิด
ร้านนี้ครับเป็นห่อกลับบ้าน40บาทครับ ถ้ากินนี้ก็20บาทครับถ้านั่งกินนี่ ครับเห็นเจ้าของร้านเพิ่นบอกให้ฟังนะครับ นี่แม่งกสินเนี่ยกินมาหลายร้านครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ครับ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะ สมราคาครับ <laughs> ซ้ำละ20บาท เห็นนะบ่ครับพี่ <laughs> เขาไปเบิ้งนะบ่ครับเห็นนะบ่
อันนี้ไล่ว่าครับ
บ่ครับ ยังคอยไปลงนะครับ
คนกาฬสินธุ์นะครับ
ครับอันนี้เด้งไม่เองครับพี่ <coughs>
นั่นนี่วะครับ
คนกาฬสินธุ์อรัญภูธาตุแร่ครับพี่พิมพ์คนกาฬสินธุ์สิเด้งไม่เอง
นี่ครับเส้นนะครับ
พิมพ์ไปใน YouTube ครับ
อันนี้อยู่มา อันนี้อยู่ในกสิณบ่ครับ
อยู่ปากทางนี่ครับ
อ๋ออยู่ปากทางนี่
ครับสร้างสี่แยกไปห้วยเม็กนะครับครับปากทางนี่เขตกาฬสินธุ์บ้านเฮาแล้ว
เอาล่ะ
ไม่พิเศษสาม
อยู่ปากทางนี่
ครับแม่นครับอยู่บ้าน
สุด กลับบ้าน
ทางกับบ้าน
ครับ
จ่ายตังค์ สามสุดกลับบ้าน
ร้านชุดกระบะนี่ถือใจเขาสอง
เอาจะสร้างใจสำนัน อะไรวะ
ความหน่อย
ว่า
พี่ต้น
สามสุด
หมูหรือเนื้อ
ได้ก็ได้
พี่ต้นคะทำก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านเส้นอะไรคะ
เล็ก สามสุดกลับบ้าน
เล็กหมู
กลับบ้านแล้ว เด็กเตะวัดไร้ก็เสือเตี๋ยว
หมูสามเล็กหมูกลับบ้านสาม
มันมีแต้มเดียวมันเลย
มาก่อนก็ถือ
โอ้
ยายแยกกี่เราเห็นบ่ยายแก่เราเดาเห็นบ่ยายแก่เราเดา
คน
บ้านนี้เมืองกาฬสินธุ์มาธุระครับ
พันว่าเพิ่นไปเฮียนมาเพิ่นไปเฮียนไปหาอยู่เฮียนอยู่บ้านหน้าเข้าน้องแก่ มาได้ที่
มาร้าน มอเตอร์ไซค์ครับก็เลยได้
217
แวะมากินครับช่วงขากลับครับ
ล่ำเลย 217อย่างเดียว หนาทำดีแหละ ซึ่งลอตเตอรี่ซึ่งสินเด็กหนาทำดีแหละ
เอากับตัวกับแม่ แม่ก็พาเลย ให้กันเราบ้าน
เดี๋ยวสิพาไปซื้อแนวดักน้ำ
ฮะ
บ่วันเฮา
น่ารักหน่อย
เอาดักน้ำที่กัน
ฮะ
ก็ได้04
พ่อไปยัง
ก็ได้04ครับอยู่สองโทรมาหาเราต่อ04
เอาทำที่พ่อแม่น่ะ
แถวบ้านผมมันหากินยากครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อ
บ้านนอกผมบ่ค่อยมีคนเฮ็ดขายครับ
ซื้อใส่เลย
ย่างมาเล่นในเมืองมีโอกาสจั่งสิแวะมากินครับ มีโอกาสก็มาเล่นในเมืองครับ
แนวรักกันเพราะว่าเฮาไปนำเนี่ย
บางเที่ยก็มาหาขี่รถเที่ยวเล่นตลาดคลองถมครับในเมืองกาฬสินธุ์
เนี่ยแล้วครับเนี่ยแล้ว ไปเซ็นนี่ ปัดเห็นยังนี่ปัดเห็นยังนี่เลย
ที่ป้าที่แม่ซื้อเลข10 บาท
นี่จะซองทางเด้ คนเดียว
ตอนแม่ก็ซื้อ10 บาท
หาบ่
ซื้อเลขคู่นี้ซื้อเลข
พันกว่าตึงหัวตึงเนี่ย
ที่แล้วน้ำเคียงอยู่เวียดจะขวดนะครับก็น้ำแข็ง
เอ็ดขวดหนึ่งก็มันแข็งเนาะ
ครับ ครับตอนนี้ก็น้ำแข็ง
ตัวละร้อยโคตรร้อยรถ200ตัวละ200ตัวละ
ครับ มันเย็นแล้ว
แป๊บนึงนะ น้ำแข็งวะ
เอา ครับเอาครับเป็นน้ำก็ได้ครับจักหน่อยใส่แก้วมากก็ได้พี่ ขอบคุณหลายครับ
อ้าว
กินแล้วก็จะอยากน้ำเครื่องดื่มเอียดครับ อากาศหนานี่มันร้อน <laughs> คนก็อยากกิน กันครับน้ำเครื่องดื่ม
ว่าหนาจ้อยหมูหอยสองตัวหมูสองตัว
โอ้สุดยอด ครับ ที่รถตากแดดมากครับ <laughs> เอาหมวกกันน็อกมาน้ำพร้อมครับใส่หมวกกันน็อกมา ครับ เข้ามาในเมืองครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยพ้อตำรวจหรอกครับผม ขี่เข้ามา <coughs> จากเส้นทางลัดหมดครับ เมื่อนี้ ตำรวจบ่ค่อยดักครับ ขี่มากอะ <laughs> ปลอดภัยอยู่ตะกี้ดักดูดูแต่ซุมื้อนี้บ่ค่อยดักครับตำรวจ บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าตรวจใบขับขี่ครับ
เงียบเลยบัดนี้เงียบเลยเงียบมั่นเลย อะไรเลย
ตามความจริงเจ้าของร้านมันว่าอยากให้มาถ่ายมื้ออื่นล่ะ <laughs> อยากมาถ่ายมื้อต่อไปว่าซั่นว่ามื้อนี้ ผมก็เลยขอเพิ่นถ่ายก่อนครับ ธรรมดาเพิ่นว่า ให้มาถ่ายมื้อใหม่เพราะเครื่องมันครบนะครับ มันยังมีตับมีหยังมีเครื่องในครบนะครับอันนี้มัน พวกตับพวกหยังก็หมดไปแล้วเครื่องบ่ครบนะครับ เห็นเจ้าของร้านเพิ่นบอกให้ฟังนะครับ ผมก็เลยขอถ่ายมื้อนี้เลย <laughs> เจ้าของร้านมันก็เลยบ่ได้ว่าครับก็เลยว่าถ่ายก็ถ่าย เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ผมก็เลยได้ถ่าย
ลูกที่ใช้เบอร์เจ้าไว้ จบเบอร์ จบเบอร์คือเมื่อเลย
แถวนี้มันแถวเขตโล่งเรือครับ แถวนี้ ผมก็บ่ค่อยขี่รถมาแถวนี้นะครับ ว่าขี่รถอ้อมเล่นในเมืองกาฬสินธุ์ก็ ขี่ดูอยู่
ไปสิหนูมึงที่ใส่เสีย โทรมาถามหนูนี่หนูซื้อเลขถูกป่ะนี่
บางซอยบางเขตก็บ่ค่อยไป เล่นปานใดครับบ่ค่อยขี่รถผ่านปานใดส่วนมากผมขี่ผ่านแถว บ่ห้างพลาซ่าครับแถว ถนนศรีนานนท์
ร้อยร้อยสื่อ
นี่ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่งนะครับ หมดแล้วครับก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก็แซ่บอยู่ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
ความเห็นศูนย์อะไร